คุณเพื่อนเพ่เอเล่นแต่แก้แต่
จระเข้ในเรื่องอะไรอ่ะ อันนี้เลส มีไงที่เบิร์ด
แอน
ไหนดูสิ แพนด้า อันนี้ลีโอนาร์ดนี่
อันนี้เรียวนาด
คนครับ คนเอา yokai ไหม
โยไค
ระวังล้ม yokai มีแสงใช่ไหม อันนี้อะไรอ่ะ รถแฮมเบอร์
รถแฮมเบอร์เกอร์
yokai มันมีแบบเดียวเหรอ
เหลือแบบเดียว
เหมือนกัน รถเหมือนรถแฮมเบอร์เกอร์เลย เอานาฬิกา yokai ใช่ไหม เดี๋ยวพ่อใส่ให้ เอาตังค์พอได้ลูกบาท
สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวนาฬิกาโยไคใครที่ยังไม่ได้ดูการซื้อเหรียญตั้ง3เหรียญนี้นะครับ กดตัวไอบนนี้เลยนะคะ เรามาเล่นอันนี้กันเลย
เล่นยังไงครับ ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยนะ ไหนดูสิ ข้างหน้าเป็นอะไร อุ้ย อันนี้อะไร
อันนี้มันเป็น
เข็มนาฬิกา
เข็มนาฬิกาแล้วข้างหลังมันจะมีปุ่มให้
อันนี้เป็นหน้าปัดสีส้ม ให้พ่อดู
off on
มีสองปุ่ม
off on สองปุ่ม
กดได้ทั้งสองปุ่มเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่และนี่เป็นเอาไว้หิ้วใส่กระเป๋าด้วยนะ นี่ เป็นตัวอย่าง
นะครับอันนี้มันจะเป็น ตัว ตัวที่หนึ่ง
ให้ดูแต่ให้ดูรูปก่อนเนาะแต่ยังไม่ต้องบอกชื่อ นี่เป็นตัวนี้
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นปิดไฟเลยปิดไฟ
เดี๋ยวลองกดอีกตัวหนึ่งก่อนสิลูกกดยังไงก็คือเปลี่ยนกดการกดข้างหลังนี้ใช่ไหม
นี่ข้างล่าง
นี่เป็นอุ้ยตัวนี้น่ารัก
ไอ้นี่มันก็ไม่รู้
กดอีกทีนึงสิ
กดนานๆ
เดี๋ยวแม่ปิดไฟให้นะคุณเกมกดนะคะ มันจะมองเห็นไหม เห็นไหมครับใกล้ๆกดค้างไว้ก่อนนะอุ้ยสวยสวย
เห็น
สูงสูงโอเค
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอเค
ต่อไปอีกปุ่มหนึ่งอ่ะ
สลับ สูงสูง
ตัวนี้น่ารักอ่ะ น่ารักเนาะ ก็คือว่าเราไปเจอนาฬิกาโยไคเนี่ยอยู่ที่ อะไรนะร้านแมคโดนัลล์นะคะ
แมคโดนัลด์เพราะว่าวันนั้นเราซื้อไม่ทันเราก็เลยต้องมาซื้ออันนี้แทนนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราตามหาซื้อที่มันตกรุ่นดีกว่าไหมถูกด้วยเนาะอันละ39 บาทเองมันจะได้ให้ความรู้สึกว่าเหมือนเราตามหา ดีไหมนอกจากว่าอันไหนที่เราอยากได้เราค่อยไปซื้อเป็นชุดเลยเป็นแพ็ค ดีไหมคะนี่เหรียญของขุนพลนะที่ขุนพลบอกเมื่อกี้ให้ไปกดเลยข้างบนรูปตัวไอเหรอ
ไอ ครับ
นี่ที่พลมีแล้วสามเหลี่ยมนี้น่ารักมากอันไหนดูสิ
น่ารักทุกคน
นี่ชอบตัวไหนที่สุดครับ ชื่อตัวอะไรอ่ะมีเขา
ผมมาสั่ง
ทำไมขุนพลถึงชอบตัวนี้ล่ะ
เพราะว่าน่ารักอะ
มันมีเขาเงียบเงียบของปิกาจูมีหู <laughs> โอเคแม่ขอลองกดหน่อยนะครับ
มีเนียสด้วย
เอาออกทางไหนอ่ะ
เนียสเซนติคูสอันนี้เนียสอันนี้ โคมาสั่งนักท่องเที่ยวและอันนี้ โรเบเนียน นักต่อยมวย อันนี้เซนติครูส อันนี้นักท่องเที่ยวอันนี้นักต่อยมวย
มาแล้วมาแล้ว น่ารักจังเลย อ้าวสำหรับนาฬิกาโยไควอทจากแฮปปี้ แม็กร้านแมคโดนัลล์ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปจ้า
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้คุณเพื่อนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย